ก็สวัสดีกันด้วยนะครับพบกับผม Mr_Mik TV ตอนนี้ก็อยู่ในเกม Minecraft นะครับ
มันก็เกมมัน
วันนี้ก็ไอ้กล้องไม่มาไอ้กล้องไม่เล่นนะครับ
โหชื่อยาวมากเลย
ต้องเอาไหมต้อง
แล้วก็มีแขกรับเชิญนะครับ น้องป.3 ครับ
แต่ผมเล่นไม่ได้ผมต้องเล่นเสาร์อาทิตย์
มาเดี๋ยวเขาให้ดูรูปตอนเขาไปเที่ยว
อี
มันต้องดูเขาแทน
ผมได้เพชร10 อันแล้วไม่โกงไม่อะไรจริงๆครับ ไม่เชื่อไม่ต้องเชื่อนะครับ
ยกเว้น
อ่ะ
บอกไหม
ทำไม
พออาคาคาไม่พอ
อ๋อผมฆ่าไอ้กล้องแล้วมันก็ออกจากแมปไปเลยนะครับ
ตีจุงเบย
แล้วมันก็ปิด hotspot แล้ว แล้วก็ดีแล้ว
ได้ค้นหาเพชรได้ง่ายๆขึ้น
เนี่ยข้างบนเนี่ยถ้าพี่ขุดไปลาวา
มีลาวา
แน่นอน
จริงเหรอ
เออดิวะ
ไม่เห็นน้ำหยดมาเหรอ
ไม่เห็นเหรอ
ไม่ใช่น้ำธรรมดาเลยนะ
น้ำลาวานี่ไง
พี่หาทางกลับไม่เจออะ แล้วพี่ต้อง game mode ใช่ไหมเนี่ย
หมดเลย
พี่ก็ขุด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 ขึ้นไปข้างบนสิ
เออไม่เอาเดี๋ยวมาเจอลาวา
เออระวังนะเว้ยไม่เจอลาวานี่ซวยอ่ะไม่มีน้ำด้วยต้องตักถังน้ำมาก่อนที่รู้อ่ะ
จำทางกลับได้นะน้อง
เฮ้ย
กลัว ค้างคาวตัวเดียวกลัวไหมอ่ะเฮ้ยลืมบอกแขกรับเชิญอีกคนนะ
ใคร
ตูน
ไอตูนป.3เหมือนกัน
อัตพลด้วย
บอกชื่อจริงเลยอ่ะ
อัตพล
นัทพล
วงพนาศักดิ์
วงนาโทรศัพท์
ผู้พันนะโทรศัพท์
ทอ
เฮ้ย โง่
สหมดแต่ก็ไม่เป็นไรพวกเรามีไม้กับไอ้นั่นโต๊ะครับ
ว้าว ต้องขอบคุณไอ้กล้องนั้นนะ
พี่ก้องขอบคุณนะโต๊ะครับแล้วก็สติ๊กแล้วก็ไม้แล้วก็ถัง
แล้วก็เพชรให้ไม่ใช่
เห็ด
อ้าวอุ้ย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 
เฮ้ยเอาไว้ปีดอ่ะ
ดูนะนี่คือมายากลอัน
โอ้ย
ไม่ขุดแหละ
ข้างหน้า ลูกกี่อ่ะ โอ้ยมันนี่
ดึงปลดล็อกสิ
ไม่รู้หรอก
นั่งดี
ฮะ
ดูนี่อยู่
ไม่รู้อะไรเพลง
ใคร ใบข้าวมาแล้วนะปอนหอมยังไม่มาครับไก่ไม่มาใช่ไหมมิก ปอยไม่กลับเจ้าไม่มากีมา
ไม่
เบสมาเฟียไม่กลับนะ น้องหญิง
ใส่หน่อย
สูอิงนัดตูนทีนโอเค
กินด้วยนะถ้าใส่
ข้าว
นี่ไงพี่
กินหมดแล้ว
ฮะ
ได้กินกันหมดแล้ว
มา
ฮะ
มา
ไม่ชอบกินหมึก
เนี่ย
แพ้หมึกเลยบอก
หวา
โอ้น้องนัท
เอ้ย
น้องนัทหัวเปียกหมดแล้วเนี่ย
คุณผู้ชมครับ
หัว
ผมขอเวลาอย่างหนึ่งนะครับในการทำสิ่งที่สำคัญ
แล้วเขามี
เฮ้อพี่จะไป save แต่ละที่นะ
พี่เดี๋ยวก็กล่องหายอ่ะ วางกล่อง
ไม่หาย ยกเว้นทางขึ้นเกมหาย
อ่ะ
เข้าไปเลย
อ้าว
ลบหน่อย
เขย่าด้วย
หน่อยลบหน่อยดันมาได้ไหม
เฮ้ยยังไม่หมด
เอาอิมเหยียบนิดอิมเหยียบเข้าไปนิดนึง
ไม่เป็นไร
อ้าว
มิกเข้าไปหน่อยลูก
ผมเข้าสุดแล้วครับ
เข้าสุดแล้วครับเก่งมาก
อ่ะกุ๊กเพิ่งมาเหรอ
ขยับขยับขยับ
โอ้ยดูดิ ทำให้ครบชุดเลย
อุ้ย
ไม่ครบชุดหรอก
เฮ้ย ดูเพชรดิ
อย่ากดนะอย่ากด
กรอบเพชร
ใครๆก็รู้
โอ้ เรารู้แล้ว
รู้ก่อนเลย
เออของเองอ่ะ
เขาคราฟกันได้ถ้ามี9 อัน
เฮ้ยรถนี้ป.4 คลองนะตอนนี้ป.4 ป.4นี่ พี่จะเก็บของไว้ในเนี้ย
หมดเลย
แล้วพี่จะเกมโหมดต่อบันไดทำอะไรขึ้นไปแล้วพี่ก็มาเก็บของอีกครั้ง
เอาคืนให้พี่ด้วยสิ เดี๋ยวมันย้อนอ้วกของมัน
กินอย่างโอ้ยผมไม่อ้วกแล้ว
พี่ป.5นั่งหลังดิ
ดูนั่งได้ไงอ่ะดูเท่ดิ
นู่นข้างหลังนู่นนะหลังสุดนะ
เขาจะไปฟาร์มแกะ
หนูเข้าไปข้างในก่อน นี่มีกิ๊บคนเดียวให้มันอยู่ข้างนอก
ฟาร์มแกะโห
โอ้ยกล้องโคตรโหด
หัวทั้งอะไรทั้งนั้นเลยอ่ะ
ไอ้กล้องยังข้าม
ตัวเล็กก็ไปนั่งล่าง
เกะกะ
เอากระเป๋าเข้าไปด้วย
ไม่อยู่ตลาด
ไม่ก็เดินนู่นเลย
ตอนนี้จัดลงไป
ว่าทำไมข้าวหายไปไหนหมดไอ้กล้องมันชอบขโมยเนี่ยมันขโมยของพี่มาเพียบเลย
เอาไว้นู่นเลย มีของใครของหญิงใช่ไหม
หมดเลยเหรอ
ไว้งี้มันจะได้ไม่เกะกะ
เฮ้ย ขาดของสำคัญไม่ได้
ของใคร
อ๋อ
ตัวก็จะไม่หายไม่เหรอ
ตัดคลิปแป๊บหนึ่ง ก็เก็บมาอีกแล้วนี่ครับ ทำด้วยความเกรียนอันล้ำเลิศของผมเนี่ยแหละ
เนื่องจากหายกันไปนานเอ้ยไม่หายดิ
พี่บิ๊กแกะหน่อยดิ
นี่ครับ
มาดิ
ห้ามอมอมเดินตบ
เนี่ย
แกะไม่ออก
เย็นไหมเย็นไหม เย็นไหม
พี่แกะออกปะ
ไม่ออก
ไม่มีใครแกะออกอะยกเว้นผู้ใหญ่
โอ้โหหนูยังไม่ได้กินอะไร
กูยังไม่ได้กินเลย เอ้ย
ปรับแล้วแรงสุดแล้วเนี่ย
เต็มมาม่ายำยำจำหมูเฮ้ย
เอาไปหมดแล้วเนี่ย
ออกมา
ยำยำจำหม้อ เข้าบ้านก่อน
ไงบ้านพี่
หน้าเลยสะบัดผมใส่หน้าเลย
ผมไม่ได้โกงเรื่องเพชรไม่ได้โกงอะไรทั้งสิ้นนะครับ
อ๋อหอยเขาแค่นี่ฮะ
แม่
เขาไป
มีบ้านมันเยอะ
ขุดมา ถ้าโกงก็โกงไม่ได้เพราะแบบนี้ห้ามโกง
เฮ้ยน้ำอ่ะ เงียบเลยน้ำเฮ้ยน้ำโว้ย
ใช่แล้ว
ถ้าวนชนคลิป เฮ้ย
อันนี้ของใครของแกปะ
แกล้งมันเหรอ
จะทำทางขึ้นใหม่แล้วนะสำหรับบ้านเรา
มีเว็บ
บ้านเรา
กินหน่อยกินไหนกินไหน
แหลกมากเลยช่วงนี้ ไม่เคยแหลกขนาดนี้เลย
ทำอะไร
อ๋อรู้แล้วจะตัดนี้แล้วจะไอ้นั่น เอาไปไงก็ทำเป็นได
บันไดเว้นชั้นด้วยนะ
อืม
แล้วจะขุดไปหมดทำแป้อะไรล่ะ
ถ้ามันมาตรงนี้มันก็ตกใช่ไหม มันโง่ไหม
มันตกมันก็ขึ้นดิ
ทำไมไม่ขุดไปเรื่อยๆขุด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  ทำไมมันแหลกเลอะจัง
สวัสดีครับพี่เล็ก
คนไหนคือพี่เล็ก
จะทำบ้านแบบว่า ถ้าทางขึ้นก็ แบบนี้แหละ
อลังการสุดยอด
อะไร
เนี่ยดูนะในหีบพี่ไม่มีอะไรเลยไอ้กล้องมันมาหยิบ
เร็ว
ไอ้กล้องมันชอบหยิบของพี่ พี่ถึงไล่มันออกจากเซิร์ฟ
เขาเล่นเกม
โดยเฉพาะ obsidian
เกี่ยวเออ
หายากอยู่ใช่ปะล่ะ
อะ
ใส่
เอาทำยากอยู่ใช่ปะล่ะ
ใส่หน้า
พรุ่งนี้พี่มิกนั่งไหน
ขุดยาก
นั่งนี่เหมือนเดิมใช่ไหม
น่าจะ
งั้นหนูขอนั่งนี่เหมือนเดิมได้ป่ะทีม
เอาก็นั่งนี่
ได้ป่ะ
แต่วันพฤหัสเองห้ามนั่งเหรอ
อ้าว
เออให้เอาให้เอา
จะเก็บของให้หมดเลย
ทำอะไร
อ้าวไอ้สีดำดำ
ออกซิเดียน
ไอ้
ประตูมิติแน่เลยใช่ไหม
หน้าแดงหวานหวาน
ฮุบอ้าว
ประตูมิติได้ใช่ไหม
เฮ้ยมันไม่โง่ครับ
ทำไมโดดไม่ขึ้นวะ แหลกว่ะ
พื้นที่ที่เขาไป
กระโดดกากอยู่
แหลกแล้วไม่ได้อะ
ไปพะเยาใช้เวลากี่วัน
เฮ้ย
วันที่ 18 ใช่ไหมกล้องเราไปธนาเสน
พะเยาก็ประมาณ
ใช้เวลากี่วัน
วันเดียว
หนูก็ไป วันที่18
ไปทำไมทั้ง4
อ่า
วัน
ชลบุรี
ใช้เวลาที่คาน
แวะ
อ๋อประตูมิติใช่ปะล่ะ
แวะไปเรื่อยๆสิ
ไม่แวะเข้าแต่ปั๊ม
ไปหา จะไปขุดแร่อะไรใช่ปะล่ะ
10 ชั่วโมงก็ 10 ชั่วโมงก็ถึงแล้วพะเยา
เออไอเห็นเคยเห็นพี่ ไอข้างหลังอะ
เข้าค่าย
ที่เอาเกิดมาใช่ปะตูมิติแล้วข้างหลังแม่งเจอไอ้สีดำอะไรเนี่ยเป็นพอเข้าไปไม่ได้เจอกล่องอะไรอย่างเงี้ย
ไปประตูนรกวะ
เออ
เราเคยไป
แต่ ไอ้นั่นมันหายากนะ ยากสุดๆอะ
แล้วเกือบตกเราอะ
ก็แลกปราสาทใช่ปะล่ะ
ฮะ
ให้พูดให้หนูปราสาทใช่ปะล่ะ
ไม่ได้อะพี่ต้องบุกปะล่ะ ปราสาทมันมีของอะของโคตรดีอะ หลายอย่าง
โอ้ยแหลก
แต่มันก็มีอันเดอร์บอก
เฮ้ยลาวา
เออฮะ
ไหลแล้ว
เฮ้ย ในกล้องแม่งขุด ในกล้องยังขุดอะไรมั่วเนี่ย
พี่ก้องขุดเลยมั่ว
เฮ้ยผมรู้แล้ว ตอนที่เขาตายเขาไอ้นั่นเปล่า
ฮะ ไม่ได้ขุด
อย่าบอกนะ ถ้าเป็นเขาเอ่ย
ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
ไม่มีหรอก